สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมอีโกคัสกิคนเดิมคนนี้นะครับกับเกม One Punch Man The Strongest เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวละครหมาเฝ้าบ้านแมนของผมอยู่ที่พลัง2,200,000เองกับเลือดอยู่ที่3,100,000นะครับความเร็วอยู่ที่550นะครับผมซึ่งในตอนนี้นะครับผมก็สามารถปั้นได้อยู่ที่ประมาณเท่านี้เนาะแต่ว่าอีกไม่นานนะครับก็จะขึ้นอยู่4ดาวแล้วก็เดี๋ยวผมจะปั้นให้สุดกว่านี้นะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาหมาเฝ้าบ้านแมนมาอัพให้หมดนะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็น rank นะครับศึกดวล arena สุดยอดแล้วก็ดวลสุดยอดนั่นเองครับผมโอเคก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับและอย่าลืมที่จะคอมเมนต์นะครับสามารถแชร์เรื่องราวต่างๆได้นะครับผม สำหรับลานประลองนะครับเดี๋ยวผมจะไปงัดนะครับให้ถึงที่สุดแบบพยายามไปให้ได้ไกลมากที่สุดนะครับ โอเคตอนนี้นะครับยุงอยู่ตัวหลังนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ยุงประปาดด้านหน้าให้เข่งๆเลยจัดแบบแน่นๆหนักๆแล้วก็เอาตัวนี้ไว้ข้างหลังเนาะ โอเคคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปตี้กำอันดับที่10เลยจัดไปคุณเจมส์1999เปิดไปก่อนครับจังหวะนี้กดเข้าไปกำลังเข้าสู่โลกโอเคคราวนี้นะครับแทงทอมมาสเตอร์ของอีกฝ่ายได้ ultimate skill เข้ามาก่อนนะครับหนึ่งที่แหมแทงทอมมาสเตอร์ โอ ลัดเข้ามาหนึ่งที1 ล้าน 1นะครับตามด้วยยุงของอีกฝ่ายนะครับ ultimate skill สวนกลับมาใส่ เข้ามา2 ล้านโหบอกว่าเบาๆครับแล้วก็กาโร่ ultimate skill กลับคืนมาคราวนี้ลูกไฟครับไม่มีบอกแล้ว ultimate skill ของหมาเฝ้าบ้านแม่สวนกลับไปใส่ด้านหน้าบามเข้าไป6 ล้าน 5โหข้างหน้าเกือบตายหมดนะครับแล้วก็ตามด้วย ultimate skill ของยูนะครับสวนกลับไปใส่เกียโรเกโร่5 ล้าน 6โหนอนเม่งเท่งไป ultimate skill สวนกลับไปหนึ่งทีกาโลกปามเข้าไป3 ล้าน 2นะครับตามด้วย ultimate skill ของนกฟีนิกซ์สวนใส่แถวหลังนะครับยิงเข้าไปปะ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 บ้าง1,300,000โหเบามากเลยจังหวะนี้คราวนี้ตอมพี่แมนยิงขับมาหนึ่งทีกาโลสวนกลับไปอีกหนึ่งครั้งคราวนี้จิ้มไปหนึ่งทีแล้วก็กาโลสับเข้าหน้าไปติดใบยอดท้อ เท้าของโกแค่สุดสับเท้าไปหนึ่งทีโอ้โหข้างหน้ายังอยู่ยืนอยู่ได้คราวนี้ยิงกลับมาครับคราวนี้แทงทอปมาสเตอร์ ultimate skill ใส่แถวตรงกลางนะครับเพื่อสร้างโล่ ultimate skill แทงท็อปมาสเตอร์อบละ1,300,000นะครับยุงไล่โจมตีหนึ่งครั้งแล้วก็ ultimate skill ครับของยุงสวนกลับไปใส่กาโร่หนึ่งทีสับเข้าไปโอ้โหนอนเม่งเท่งโอ้ยติดไม่ย่อท้อแล้วก็สวนกลับไปหนึ่งทีคราวนี้ ultimate skill ของกาโร่สวนกลับมาอีกหนึ่งครั้งปั๊บ3,800,000ปั๊มลงมา5 ล้าน 9ครับ ultimate skill ของ Watch Dog Man นะครับได้ ultimate skill ใส่ด้านหน้าสับเข้าไปหนึ่งที6 ล้าน 9โอ้โหแทงทอมมาสเตอร์นอนแม่งเท่งแล้วก็ไล่โจมตีจากยุงอีกหนึ่งทีคราวนี้ยุงก็สวนกลับมาใส่ Watch Dog Man คราวนี้ ultimate skill สวนเข้าไป3 ล้าน 1 แสนแล้วก็ ยิงใส่แถวหลังครับ ultimate skill นกฟีนิกซ์ใส่เข้าไปหนึ่งทีบามคราวนี้นี่ไล่โจมตีอีกหนึ่งครั้งโอ้โหลงไปนอนกองกับพื้นไล่โจมตีมาอีกหนึ่งครั้งซอมบี้แมนยิงกลับมาไล่โจมตีจากยุงโอ้โหยังถึกอยู่คราวนี้เกียร์โลเกโลงัดเข้าไปหนึ่งทีนะครับปั๊มไล่โจมตีจากยุงอีกหนึ่งทีคราวนี้สับเท้าไปหนึ่งทียุงไล่โจมตีอีกหนึ่งครั้งนะครับคราวนี้ยุงของอีกฝ่ายนะครับ ultimate skill ใส่โกเคสสับมาโอ้โห3ล้าน8โกก็คือตาย ultimate skill สวนกลับไปหนึ่งที800,000คราวนี้ยุงไล่โจมตีหนึ่งครั้งบ้าม ultimate skill โอ้ติดไม้ยอดท้อ ultimate skill ของยุงสับเข้าไปหนึ่งทีปั๊มตายทะลุลวงทะลวงทะลุ <laughs> ขึ้นมาอีก6อันดับนะครับขึ้นมาอันดับที่10แล้ว
A few moments later.
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวผมจะไปเล่นโหมดอื่นมั่งดีกว่าครับแล้วก็จะมาอัดคลิปไม่ใช่อัดรูปตอนสุดท้ายนะครับว่าผมสามารถทำได้ถึงเท่าไหร่นะครับคราวนี้เรามาท้าดวลฮีโร่กันบ้างดีกว่าสำหรับท้าดวลฮีโร่นะครับเดี๋ยวผมจะดูตัวละครก่อนว่าเราสามารถสู้ได้เปล่านี่8ล้าน5กับ11ล้านนะครับ มาคราวนี้เรามากดสู้เลยครับคราวนี้ Watchdog Man ของผมก็อยู่หน้าเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวถ้าเกิด ทัตสึมากิมาผมจะเอาแทนฟูบุกิเนาะก็จะได้โหดขึ้นมากกว่าเดิมคราวนี้ ultimate skill ของผมนะครับน่าจะได้ออกก่อนได้ออกก่อนคราวนี้จักรพรรดิเด็กนะครับ ultimate skill ใส่ทั้งแถวทั้งหน้าครับ ultimate ปามเข้าไป1,600,000นะครับคราวนี้แฟลชประกายแสง ultimate skill สวนกลับมาหนึ่งทีจับตุบจับตุบจับสับเข้ามา1,400,000กาโลสวนสับเข้าไปหนึ่งที ultimate skill ของ Watchdog Man สับเข้าไปปาม7ล้านโอ้โห อย่างแรงคราวนี้สวนกลับมาหนึ่งครั้ง Dark Angel Rush สับเข้าไปหนึ่งทีปั๊ม1ล้าน5โอ้โห1,050,000คราวนี้แปดประกายแสงก็สับคืนมาคราวนี้กาโล ultimate skill สวนกลับไปหนึ่งทีปั๊มโอ้โหเกือบตายคราวนี้ปิดฉากด้วย Golden Ball ultimate skill เขโจเขียวคำมะเข่งเข้าไป2ล้าน4โอ้โหเด้งตายครับคราวนี้ต่อยต่อยกลับมาอย่างที่64,000สับสวนกลับเข้าไป800,000คราวนี้ ultimate skill โอ้ไม่มีลูกไฟครับยิงธรรมดาเข้ามาแล้วก็สวนสับเข้าไปคราวนี้ ultimate skill ของจักรพรรดิเด็กแขนกลโอนระมาน92,000โอ้โหไม่ใช่92,000 902,000ด้องไปเรียบร้อยครับโอ้โหเดี๋ยวผมกดอีกหนึ่งครั้งเพราะว่ารอบนี้มันค่อนข้างเร็วมากเลยนะ <laughs> คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองกดอีกหนึ่งครั้งคราวนี้อยู่ที่9ล้าน2แล้วกับ11ล้านนะคราวนี้เรามาดูครับโอ้ น่าชมน่าชมคราวนี้ผมได้เริ่มก่อนแน่เลยเพราะว่าหมาผมค่อนข้างที่จะเร็วนะแต่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะเร็วขนาดไหนโอ้อีกฝ่ายเร็วมากครับคราวนี้ ultimate skill ของมูเมงไรเดอร์บามบาให้อะตอมิกซามูไรนะครับเพิ่มความเร็วคราวนี้อะตอมิกซามูไรสวนกลับมาหนึ่งที่ปาม2ล้าน3แล้วก็ตามด้วยแทงท็อปมาสเตอร์สับเข้าไปตรงกลาง แทงท็อปโอ้ยไม่มีลูกไฟนะครับต่อยธรรมดาแล้วก็สวนกลับไปหนึ่งที่ ultimate skill ของจักรพรรดิเด็กสวนกลับไปหนึ่งที่ปามเพื่อทำให้แถวหน้าติดบทขยี้แล้วก็ ultimate skill ของ Watchdog Man สวนเข้าไปบักบุกบักบุกบักบามเข้าไป5ล้านโอ้โหแถวหน้าเกือบร่วงคราวนี้ปุริปุริซันเนอร์ ultimate skill ใส่หน้ากากหวานโอ้โหด้วยความรักปามล้าน8โอ้โหหน้ากากหวานเกือบตายคราวนี้กาโลครับ ultimate skill สวนกลับไปอีกหนึ่งที่ปักบุกปักบุกปักบาม4ล้าน3คราวนี้เหลือแทงท็อปมาสเตอร์อยู่แค่ตัวเดียว ultimate skill ของโกลเด้นบอลสับเข้าไปเรียบร้อยครับ เพิ่มหมาเฝ้าบ้านแมนมาทำให้เคลียร์แถวหน้าได้ง่ายได้มากเลยครับโอเค นะครับเราก็จะไปดวลสุดยอดกันนะครับผมทั้งหมด 18 ชีวิตหรือว่าทั้งหมด 3 ทีมนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะไปลุย ยิมสายฟ้ากันนะครับผมเดินตอกแตกตอกแตกตอกแตกไปเราจะพากแค่เฉพาะ ตอนสู้ของหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากดไปสำหรับหมาเฝ้าบ้านแมนก็อยู่ทีมแรกของผมนะโอเคเรากดไปเลยสำหรับหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับผมคิดว่าน่าจะได้ ulti ก่อนอย่างแน่นอนครับคราวนี้หมาเฝ้าบ้านแมน ultimate skill สวนกันไปหนึ่งทีใส่แถวหน้าบุกบักบุกบัก
お前はもう死んでいる。何？
บ้าเจ็ดโอ้โหแถวหน้านอนกองกับพื้นกาโลยังไม่ตายแล้วก็สวนกลับมาหนึ่งทีโอ้โหเหมือนการต่อสู้ในอนิเมะเลยทีเดียวนะครับคราวนี้ยุง ultimate skill สวนกลับไปหนึ่งทีโอ้โห4 ล้าน 6คราวนี้กาโลสวนกลับไปหนึ่งทีบ้าบโอ้โห2 ล้าน 4นะครับแล้วก็ตามด้วยหงลูกไฟสวนใส่แถวหลังก็ไม่น่าจะรอดแล้วครับจังหวะนี้ อย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวผมจะข้าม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 แล้วก็ไปดวลอันต่อไปเลยเนาะ
A few moments later.
โอเคครับมาสำหรับรอบต่อไปนะครับชั้นที่ 7 เราก็ได้สู้ครับโอ้คราวนี้มีเจนอสด้วยนะครับคราวนี้ว่าหมาเฝ้าบ้านแมนผมจะอยู่รอดหรือเปล่าเนาะพลัง 15 ล้านกับพลัง 8 ล้านนะครับมันน่าจะห่างกันเกินไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจคราวนี้ ultimate skill ของมูเมงไรเดอร์ buff ให้เจ้าเจนอสล่าง2นะครับแล้วก็เจนอสล่าง2ได้เปิดก่อน ultimate skill สวนกลับมาหนึ่งทีบามเข้ามา 12 ล้านโอ้โหนอนเม่งเท่มันทั้งหมด3ตัวสวนกลับไปหนึ่งทีหมาเฝ้าบ้านแมนสวนกลับไปหนึ่งครั้ง 5 ล้านแถวหน้าตายไป2ตัวนะครับยังเหลือกับ ดาร์กชัย1ตัวคราวนี้สวนกลับไปหนึ่งทีคราวนี้ ultimate skill ของยุงสวนกลับมาโอ้โหตายไม่ตายครับติดไม่ย่อท้อ ultimate skill ของนกฟีนิกซ์สวนกลับไปหนึ่งทียิงเข้าไปใส่แถวหลังบาม5 ล้าน 4โอ้โหเกียโลนอนกระทองกับพื้นกองกับพื้นกระทองกับพื้นอะไรล่ะ <laughs> คราวนี้นะครับก็ยังเหลือดาร์กชายหนึ่งตัวดาร์กชายก็ต่อยกลับคืนมาหนึ่งทีคราวนี้หมาเฝ้าบ้านแมวของผมได้สวนกลับไปในรอบถัดไปนะครับ ultimate skill สวนกลับมาหยาบูบ้าบูบ้าบ้าสับเข้าไปหนึ่งที1,900,000คราวนี้เจนอนะครับลาเซนโซดาโคยใส่กลับมาปังเข้าไปหนึ่งครับ8 ล้านไล่โจมตีจากยุงแดงหนึ่งครั้งโอ้โหเกโลยังเยอะ <coughs> ยืนอยู่ได้ ultimate skill สวนกลับไปหนึ่งที่จากกาโลนะครับแล้วคราวนี้ยุงแดงนะครับ ultimate skill ใส่นกฟีนิกซ์โอ้ยไม่ใช่ใส่กาโลนะครับยังยืนอยู่ได้นกฟีนิกซ์ ultimate skill หงลูกไฟใส่แถวหลังบาม2 ล้าน 2นะครับโอ้โห ยังโหดแล้วครับแล้วก็จิ้มไปหนึ่งที่ไล่โจมตีหนึ่งครั้งบามแล้วก็ลงไปกองกับพื้นครับผม สำหรับศึกสุดท้ายในวันนี้นะครับก็คือ arena สุดยอดในการไต่เขานั่นเองครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาสู้นะตอนนี้พลังของผมหมาเฝ้าบ้านแมนโอ้ผมยังไม่ได้ใส่เข้าไปคราวนี้ผมน่าจะใส่แทน Tank Top Master นะครับแล้วก็ไปยืนอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมค่าพลังอยู่ที่ 11 ล้านนะครับผมแล้วก็เราจะมาไต่เขากันเลยดีกว่าเรามาดูทีปังปอนเฮ้ยไม่ได้ทำไมเสียงคุกจังเลยวะ <laughs> เรามาสู้กับน้องสาหร่ายคอมโบดีกว่า ดูเข้าท่าเข้าท่าโอเคเราไปสู้ครับพลัง10ล้านกับพลัง11ล้านแล้วก็เขามีคอซอมบี้แมนนะครับดูซิว่าเขาจะทำให้เราพ่ายแพ้หรือว่าทำให้เราชนะนั่นเองกดท้าสู้ไปเลยครับจังหวะนี้คราวนี้ก็กำลังเข้าสู่โลกนะครับคราวนี้มูเมงไรเดอร์นะครับได้ ultimate skill สวนกลับมาก่อนนะครับบาม ultimate skill buff ให้กาโร่นะครับกาโร่จะเร็วกว่าเราหรือเปล่ากาโร่เร็วขึ้นมานะครับแต่ว่ายังไม่เร็วเท่าจักรพรรดิเด็กของผมนะครับแล้วคราวนี้กาโร่ได้ ultimate skill กลับมาหนึ่งที่บากโบกบากโบกบากบาม3ล้าน9นะครับแล้วก็ตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมนของผม ultimate skill ใส่แถวหน้าบาม7ล้านโอ้โหตายไปทั้งหมด3ตัวเลยนะครับคราวนี้แล้วก็สวนกลับมาคราวนี้ปุริปุริซันเนอร์ ultimate skill ใส่ กาโร่เข้าไปหนึ่งที่1,200,000โอ้โหแล้วก็ลด damage นะครับไปถึง 50% นะครับแล้วกาโร่สวนกลับไปหนึ่งที่บ้ามโอ้โห2ล้าน6โอ้ยังยืนอยู่ได้แล้วคราวนี้ปิดฉากด้วย Golden Ball ultimate skill สวนกลับไปเคโจเคียวกับมาเก่ง2ล้าน3ป้ามยังติดไม่ยอท้อจากดาชัยคราวนี้ยิงเข้ามาหนึ่งทีนะครับแล้วก็มีการบล็อกลูกไฟโอ้โหทำให้ไม่สามารถต่อ combo ได้นะครับคราวนี้จักรพรรดิเด็กนะครับได้ ultimate เฮ้ย one turn kill ครับผม <laughs> อย่างเร็วคราวนี้นะครับใครที่มีหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับก็ควรที่จะให้เปิดก่อนเป็นอันดับแรกเนาะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดีกว่าสู้กับคุณอมมะนาว ตัวเขาค่อนข้างโหดมากเลยเดี๋ยวเราลองไปหาดูตัวก่อนว่ามีตัวไหนที่ค่อนข้างเราสามารถสู้ได้ สู้กับลำดับ101เนาะพลัง9ล้าน มันห่างกันเกินไปปะวะ ไม่ กดไปเลยครับจังหวะนี้ <laughs> ถ้าเกิดเราสู้กับพลังเดียวกันผมว่ามีสิทธิ์จะแพ้นะครับคราวนี้แทงด็อปมาสเตอร์ ultimate skill ใส่แถวหน้าของผมสับเข้าไปที่1,600,000นะครับโอ้ฟูบุกิเกือบตายคราวนี้จักรพรรดิเด็ก ultimate skill สวนกลับไปหนึ่งทีบ้าม stun ใส่ซอมบี้แมนแล้วก็บทขยี้ทั้งหมด5ตัวเอ้ย5ตัวอะไร3ตัวนะครับคราวนี้โมเมนต์เดอร์ ultimate skill ใส่ กาโร่คราวนี้ ultimate skill สวนเข้าไปที่6ล้านข้างหน้าเกือบตายนะครับแล้วก็สับเข้ามาหนึ่งทีจากกาโร่คราวนี้ Dark Angel Rush ใส่เข้าไปหนึ่งทีใส่แถวหลังปามเข้าไป1,700,000โอ้โห โคตรเบาเลยครับจังหวะนี้เพราะติดโล่คราวนี้กาโร่สวนกลับมาอีกหนึ่งทีบาม3ล้านนะครับคราวนี้ได้ฉายแสงจากกาโร่ของผมมั่ง ultimate skill สวนกลับไปหนึ่งทีบาบสับเข้าไป5,400,000คราวนี้นะครับตามด้วย Golden Ball ultimate skill สวนกลับไปหนึ่งทีป๊าบ1,200,000นะครับหน้ากากหวานร่องเท่งเด้งดับเรียบร้อยไปแล้วยิงไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็สวนกลับไปหนึ่งทีจากกาโร่คราวนี้แทงพอมาสเตอร์ ultimate skill ใส่แถวกลางของผมโอ้โหยังยืนอยู่ได้หรือเปล่า ยังยืนอยู่ได้นิดนึงครับ ultimate skill สวนกลับไปหนึ่งทีจากหมาเฝ้าบ้านแมนเพื่อบล็อกพลังอีกครั้งคราวนี้สวนกลับมาติดไม่ย่อท้อคราวนี้ปุริปุริซันเนอร์ ultimate skill ใส่ กาโร่ไปหนึ่งทีด้วยความรักโกโลไม่แตกแล้วสวนกลับมาอีกที2,800,000 ultimate skill ของกาโร่สวนกลับไปหนึ่งทียิงเข้าไปครับโอ้โห1,800,000คราวนี้แทงทอมมาสเตอร์โลโหดมากครับ ultimate skill สวนกลับไปหนึ่งที85,000โอ้โห850,000แล้วก็สวนกลับมาหนึ่งทีจากกาโร่200,000 ultimate skill สวนกลับมาอีกหนึ่งทีบ้ามโอ้โห ยังยืนอยู่ได้อยู่ครับแต่ว่าคราวนี้ สับมาติดมายอทออีกหนึ่งครั้งคราวนี้ผมคิดว่ามีสิทธิ์ตายได้เพราะว่า Tank Top Master ของอีกฝ่าย ultimate skill สวนกลับมาก่อนซาบซาบโอ้โห900,000เรียบร้อยนอนเม่งเทงไปคราวนี้ ultimate skill ของกาโลสวนกลับไปอีกหนึ่งที ซับ damage เข้าไป300,000สับเข้ามาอีกหนึ่งทีคราวนี้ ultimate skill โหไม่มี ultimate skill ยิงเข้าไปนะธรรมดาคราวนี้สับจาก ซอมบี้แมนโอ้โหแพ้แน่นอนจังหวะนี้ปั๊มคราวนี้ ultimate skill ของ Tank Top Master สับเข้ามาเรียบร้อยโอ้โห แพ้ไปที่เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โหพลัง 900,000 แต่ว่าโล่ของ Tank Top Master ค่อนข้างโหดมากเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็สู้ให้ทุกคนดูนะครับว่าหมาเฝ้าบ้านแมนมันโหดแค่ไหนเคลียร์ตัวหน้าได้แบบดีมากเลยนะครับดูดิผมตีไปแบบ7ล้านนะอันนี้แค่3ดาวนะถ้าเกิดสมมุติขึ้น4ดาวมันจะโหดมากกว่านี้นะครับแล้วก็ผมจะพยายามปั้นเกียร์โลนะครับให้ขึ้น5ดาวเจ้าหมาเฝ้าบ้านแมนก็จะตีโคตรโคตรของโคตรแรงเลยนะครับสำหรับวันนี้อีโกคัสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับการรีวิว damage หมาเฝ้าบ้านแมนในทุกศึกดวลนั่นเองครับสำหรับวันนี้อีโกคัสกิขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม